สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ Fire faucet นะครับเป็นเว็บไซต์นะครับ อ่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็เป็นแอปทำแบบสอบถามต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัครนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ อ่ะเลื่อนมานะครับคลิกอ่า register now นะครับคลิกเข้าไป อ่ะมันก็จะให้เราสมัครนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็กรอกนะครับกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ ชื่อนะครับ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็น รหัสนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป เสร็จเรียบร้อยให้คลิกในส่วนของตัวนี้นะครับเนี่ยฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็คลิก กดยอมรับนะครับเนี่ยก็กดไป อันนี้เนี่ยเขาให้เลือกไฟจราจรแล้วก็เลือกไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็กด create account นะครับ ก็กดสร้าง account ไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอ เข้าไปหน้าที่ผมสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยผมสมัครเล่นเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาเลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ มันมีให้ทำแบบกด ลิงก์สั้นนะครับทำแบบสอบถาม มีพวก ที่เป็นคลิกลิงก์ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้มีเคมนะครับ เคมก็คือสาม เอ้ย สามสิบนาทีเคมหนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมคลิกเคมให้ดูนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ full set อ่ะก็มานะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับเนี่ย อ่าฉันเป็นมนุษย์นะครับ อ่ะก็เลือกไปนะครับ โขดหินเม่นนะ ก็คลิก อ่ะตัวที่เม่นแล้วก็มีโขดหินนะครับ ก็ประมาณนี้ คลิกตรวจสอบอ่ะเรียบร้อยนะครับ กด get reward นะครับ อ่ะได้มา สามสิบเอ็ด นะครับ ก็รับคะแนนไป อ่ะเขาก็จะเขียนว่าอีก สามสิบ นาทีถึงจะเคลมได้นะครับ ก็ประมาณนี้ มาดูส่วนของ อ่ามันจะมี อ่า Daily Task นะครับ ก็คือพวก quest ประจำวันนะครับ ที่เราจะได้รับนะ อ่ะตัวนี้เนี่ยผมรับไปแล้วนะครับ ก็คือที่เป็นเคลม รับอ่าทุก สามสิบ นาทีนะครับ เคลมไป สาม ครั้งนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าครบ หก ครั้งเนี่ยผมก็จะรับอีก อ่าห้าสิบ คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ อืมมันมีถ้าทำแบบสอบถาม อ๋อถ้าได้คะแนนถึง อ่า สองพัน นะครับ จะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ อ่ะหรือว่า ไม่ถึงหนึ่งเซนนะ อ่าก็คือครึ่งเซนนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ อ่ามาดูในส่วนของหน้า dashboard นะครับ ก็ประมาณเดี๋ยวผมขออนุญาตคลิกหน้าถอนให้ดูเลยแล้วกันนะครับอ่าหน้าถอนก็คือ withdraw นะครับ ถามว่ามีถอนตัวไหนบ้างนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปเรื่อยเนี่ยคือมันจะเราจะไม่เห็นพวก True Money Wallet นะครับ มันจะเป็นค่าเงินสกุลเงินอ่า Bitcoin ต่างๆนะครับ ค่าเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในส่วนของการถอนอ่า True Money Wallet นะครับ เราก็ต้องคลิกตัวนี้นะครับเนี่ยอ่า Thai Now นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป มันจะมีนะครับของค่าเงินไทยนะครับเนี่ย มันจะมีพวก True Money Wallet PayPal อ่า เอ เอส วันทู Call นะครับ อ่ะมีพวก Lazada นะครับ ก็ประมาณนี้ Starbucks อ่า ปาน่านะครับ พวก Grab ต่างๆนะ Tesco Lotus นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะอ่ะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของที่ใช้ในไทยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของถ้าเราถอนเข้าอ่า True Money นะครับอ่ะมันก็เหมือนกับพวก Bucksify นะครับ เท่าที่ผมดูรูปแบบนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะอ่าเป็นลิงก์มานะครับ แล้วก็กดกดลิงก์เข้าไปปุ๊บแล้วก็เติมเงินนะครับโดยการใช้กรอกเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะนับเป็นดอลลาร์ให้นะ ก็คือ สองจุดแปด สองจุดแปดเก้าสอง ดอลลาร์นะครับ ถึงจะได้ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยถอนนะ แต่ว่ามีเพื่อนถอนได้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ตามเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของเรทคะแนนการถอนเนี่ย อันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่า เออ มันคำนวณตรงไหน อ่ะ แต่ว่าผมก็เล่นไปเรื่อยไปก่อน อืม ก็ประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็มาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ่า referral นะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะได้คะแนนจากเพื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครต่อผม ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวข้างบนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวข้างล่างคืออะไรวะเนี่ย Deposit อ๋อ ถ้าฝากเงินนะครับ เราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูพวกหลักๆก่อนนะครับ คลิกมาหน้าแดชบอร์ดนะ อ่า พวก อ่า เป็นลิงก์สั้นนะครับ อ่า มีที่เป็นแบบสอบถามนะ อ่ะ แบบสอบถาม เอ้ย ลิงก์สั้นนี่เหมือนจะยากอยู่นะครับ อ่ะ กว่าจะผ่านนะครับ ผมทำไป อ่า ผ่านไปสองชุดนะ แต่ว่าคลิกลิงก์ไปประมาณ สิบ กว่าอันนะครับ แต่ว่าผ่านสองนะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมยังงงอยู่ อ่ะ ก็ทำ อ่า พี ที ซี ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวขอคลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราคลิกเข้าไปในลิงก์นะครับเนี่ย ก็คือคลิกไป แปด วินะครับ เราก็จะรับมา ห้าสิบ เอ ซี พี นะครับ อ่ะคลิกเข้าไป คือคลิกเข้าไปเนี่ยมันรอไปประมาณ แปด วินะครับเนี่ยไอตัวสีแดงๆเนี่ยให้มันเต็มแล้วก็กรอกลิงก์นะครับ ใครที่เคยเล่นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเข้าใจนะครับ อ่ะแล้วก็คลิกตัวเลขตรงนี้ลงไปนะครับเนี่ย ห้าสองศูนย์หก ก็จะรับคะแนนไป ก็แค่นี้เองนะครับ ก็ง่ายๆ อ่ะอันนี้เนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นรับคะแนน อ่ะเดี๋ยวขอกดกลับก่อน ปกติมันจะขึ้นรับคะแนนนะ อ่ะขอคลิก หาหน้า dashboard อีกทีหนึ่ง เอาขึ้นคะแนนละ เมื่อกี้เนี่ยมันมีเจ็ดนะครับ อ่ะตอนนี้เหลือหกอ่ะก็รับคะแนนเพิ่มมาเป็นที่ร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ย จาก เมื่อกี้สี่ร้อยเท่าไหร่ เอ้ยสามร้อยเท่าไหร่ละ อ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะ ตอนนี้เนี่ยสี่ร้อยหกนะครับ สี่ร้อยหก อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปศึกษา rate การเงินนิดนึงนะ เพราะยังงงๆอยู่นะครับ แต่ว่ามันถอนเข้า True Money Wallet ก็เลยมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ เคลมมาละ อ่ะเมื่อกี้เนี่ยคะแนนจาก สี่ร้อยหก นะครับ ก็จะกลายเป็น เอามันเพิ่มมา ยี่สิบละ แต่ว่าตัวนั้นรับมา อ่า ห้าสิบ นะครับ อืม rate ตัวนี้เนี่ยมานับยังไงวะเนี่ย Active Point แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีเลเวลนะ มีเลเวล มี อะไรของมันนี่แหละ ผมว่าคล้ายๆกับ Bucksify นะ แต่ว่า rate เรายังงงอยู่นิดหน่อย อ่ะ มาดูในส่วนของ Daily Task ว่า Quest เราทำอะไรเสร็จบ้าง อ๋อ ไอตัว อ่ะ ไอตัวที่เราคลิกเมื่อกี้เนี่ย มัน มันไม่มีใน เขาเรียกว่า Daily Task นะครับ อ่ะ ก็กดไป เพราะว่ามันง่ายกว่าตัวอื่นนะ ทำตัวนี้นะครับ ง่ายกว่า คือคลิกลิงก์แล้วก็รอมันเปิดลิงก์ครบ แปด วินะครับ แล้วก็กรอกตัวเลข สี่ ตัวไป ค่อนข้างง่ายเลย อ่า เจ็ดหนึ่งห้าสี่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดู rate ในส่วนของการถอนตัวอื่นบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง พวก อ่า บิตคอยน์ นะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยมันก็นับเป็นดอลลาร์ซะมากกว่านะ อ่ะ ถอนถ้าสอน ศูนย์ เอ้ย หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นเงินเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะลองกดไปหนึ่ง หนึ่งล้านซาโตชิ อ๋อหนึ่งดอลลาร์ อันนี้เนี่ยหนึ่งเซน อ่ะถ้าหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ อ่าหกพันหกสิบสองซาโตชินะครับ ไม่ใช่ดิ อ่ะยังงงๆอยู่นะ แต่ว่าการถอนนะครับประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ อ่ะยังหาค่าเรทไม่เจอนะ Get point อ่ะเดี๋ยวขอดูไป dashboard อีกทีหนึ่ง ร้าน withdraw <coughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะ อ่ะในส่วนของการหาคะแนนนะครับ ก็ประมาณนั้นเลย อ่าคลิกมาดูส่วนของแบบสอบถามนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยเอาทำยาก อ่าทำตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็คือ offer wall นะครับ อ่ะเราคลิกตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ หรือว่าคลิกตัวสามขีดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คลิกอ่า offer wall หรือว่า อ่า พี ที พี ที ซี ad นะครับ อ่ะตัวที่ผมทำให้ดูนะครับ อ่ะ offer wall มันจะมีตัวนี้นะครับเนี่ยมีให้เลือกข้างบน จะเป็น BitLab นะครับ แล้วก็ ที ดี เอ็ม List ที่ผมทำเป็นหลักนะ อ่ะหรือว่า Adget Media แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับ อันเดี๋ยวลองทำ ที เอ็ม List ให้ดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยปิวง่ายนะ อืมผมก็ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เอ ซี พี นะ คือตัวแรกเนี่ยมันจะได้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งพัน คะแนนโดยการเราตั้งโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยอย่างน้อยยังได้อีก สี่ร้อย นะครับ อ่ะมาดูว่าจะปิวไหมเนี่ย อืม ไม่น่าจะรอด อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เน้นเคลมไปเรื่อยแล้วกันนะ ถ้าได้ถอนเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงหรือว่ารู้เรทการถอนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยคือเล่นใหม่เลยฮะจับจูดเลยนะครับ แล้วก็มันไม่มีภาษาไทยอะไรให้เลย อืม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ